ตอนนี้คือทาง FC เขาขอ request มาเป็นแบบสาวเนิร์ดครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องเขยอีสาน
ในแบบหนัง AV ญี่ปุ่น
พี่ภูมิร้ายกาจนักนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำตาม FC หรือทำตามใจตัวเอง เมื่อพี่ภูมิกลับมาส่องหนุ่มสาวกลางสยามอีกครั้ง ส่องแฟชั่น วัยรุ่นยุคใหม่ตามใจ FC สุดที่รัก ไม่อยากจะเชื่อ วัยรุ่นสาวสมัยนี้สวยหล่อทุกคนเลย ไปเบิ่งความสดใสกันครับท่านผู้ชม น่ารักสดใสกันจริงๆเด็กสมัยนี้ นี่แหละเป็นสิ่งที่เจภูมิชอบไม่ใช่ FC ชอบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน
วันนี้ดูหน้าตาพี่ภูมิสดใสมากเป็นพิเศษนะ
มือนี้เฮาสิมาเดินสยามกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ภูมิก็น่ารักเนาะตามใจ FC ตลอด
อันนี้จะเป็นรองเท้า KHK แล้วนะแจกให้นะครับ
โอ้โหวันนี้พี่ภูมิพามาเต็มคาราเบลเลย
อันนี้เป็นบททดสอบสังคมว่า
ความหื่นเราเยอะขนาดไหนหยอกหยอกหยอก
KHK เนี่ยใส่กับชุดอะไรก็ดูดี
ถ้าเป็นชุดนักศึกษาจะสวยพิเศษหรือเปล่าพี่ภูมิ
เดี๋ยวเราไปหานายแบบแล้วก็นางแบบภาคสนามนะครับ
เหมือนพี่ภูมิจะถนัดเรื่องนี้เป็นพิเศษนะ
ให้ดูตัวอย่างนะครับแนะนำทีมงาน KHK นะครับวันนี้ใส่อันด้ามานะ
ไปไปมาแกล้งกันเองซะแล้วพี่ภูมิ
ครับผม
พี่ภูมิใจเย็นน้องคงไม่ได้ตั้งใจ เล่นใหญ่ซะด้วยพี่ภูมิวันนี้
เฮ้ยเราผมใส่ KHK นะ
นี่
นี่ลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดง
เนี่ยผมก็ใส่ไม่ใช่นะ
ตากล้องหาเรื่องเข้าตัวอีกแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
ภาพนี้เป็นเหตุการณ์จริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทน ถึงเวลาแล้วสิที่ไปหานางแบบนายแบบ พี่ภูมิเดินอย่างเท่อาคา
Come on bro
Come on.
พี่ภูมิเรียกกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
Come on bro.
มาเป็นนายแบบพี่ซะหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่จะแจกรองเท้าฟรีให้
ถามน้องหรือยังอยากได้หรือเปล่าหยอกหยอกหยอก
ขอที่หล่อสุดในกลุ่ม2คนให้เราเป็นคนเลือกเลย
แต่ละคนความหล่อเนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆ
ไปกันให้หมดนี่แหละเรียนที่ไหนครับน้องๆเรียนที่ไหนครับ
เรียนทำเบ้าหรือเปล่าเฮ้ จุฬา
เรียนที่ชั้นไหนครับเรียนชั้นไหน
นึกว่าเป็นแฟนกันเฮ้หยอกหยอกหยอก
เรียนที่ชั้นไหนครับผมไม่ถามเป็นเพื่อนกัน
พี่ภูมิเนี่ยก็หยอกเก่งนะ
ครับผม
ไปหยอกน้องจะเป็นนายแบบให้ไหมเนี่ย
แล้วรองเท้าใส่อะไรครับ42 42เองอะ
ก็ยังไปเกทับน้องอีกพี่ภูมิ
54ครับ
แล้วใครจะไปสู้พี่ภูมิ โดอย่างลู่อาคา <laughs> วีแววเป็นนายแบบได้เลยนะเนี่ย
เอาคนนู้นดีกว่า
เอาคนนู้นดีกว่า
สิ่งนี้แหละคือจุดมุ่งหมายของพี่ภูมิ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับคุณนะครับ
คราวนี้น่าจะถึงคิวนางแบบแล้วนะ
ครับสวัสดีครับขอให้ดูการแต่งตัวแบบหลากหลายนะครับวันนี้แฟชั่นอะไรครับ
ถ้าน้องตอบแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยฮาเลย
แฟชั่นอยู่บ้าน
แต่ง feel สบายๆเหมือนอยู่บ้าน
มีกีฬาไหมฟิตเนส
พี่ภูมิก็รู้เหมือนกันนะเนี่ยแนวกีฬา
แนวอะไรบาสเกตบอลบาสเกตบอล
หยอกหรือเปล่าฟังไม่ชัด
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก
ถ้านิวยอร์กต้องพี่ภูมิแล้วอยากมากตอนนี้
ดูเหมือนพวกจับกังขอทาน
พี่ภูมิก็แย่น้องแรงซะด้วย
เดี๋ยวนี่นะ
จุดมุ่งหมายของพี่ภูมิคือคนนี้เลย
เย้
Y2K อย่างเท่ครับ
ทำไมถึงได้เลือกไนกี้เอาไว้ครับ
เพราะมันเข้ากับทุกลุคครับเหมือนอันนี้ครับ
น้องคนนี้ขายเก่งนะเนี่ย พี่ภูมิถึงก็ต้องขอจับมือกันเลยเชียว แจกสิครับรออะไรเลือกกันใหญ่เลย อย่างเท่ครับ <laughs> รองเท้าก็สวยใครใส่ก็เท่ไปหมด
ผมยังไม่มีรองเท้ามาใส่
แล้วเห็นชมรองเท้าเช็ดชูอันใหญ่เลย ในที่สุดเป้าหมายหลักของเราก็มา
ได้ออกมานอกออฟฟิศ
พี่ภูมิถึงก็มองบังกล้องเลยกันทีเดียวเชียว
ไปพี่ไปพี่หน่อยพี่
ไม่ได้ตั้งใจมาทีมงานยุ
เสื้อผ้าดีเป็นนางแบบที่ไหนไหม
น้องไม่น่าอายนะพี่ภูมิน่าอายกว่า
แจกรองเท้าฟรีคนละคู่
พี่ภูมิชอบเอารองเท้ามาบังหน้าอีกแล้ว
สวยๆนั่นเลย
น้องนะไม่ใช่รองเท้าที่สวย
เขากลัวพี่
พุ่งชนขนาดนี้ไม่กลัวก็บ้าแล้ว
เข้าจะน่ากลัว
จะกลัว
เพิ่งรู้ตัวหรือพี่ภูมิว่าน่ากลัว พี่ภูมิเล่นของนอกในงานนี้
You have maybe like 5 minutes you wanna
พูดแบบนี้น้ำตาจะไหลฟังไม่รู้เรื่องเลย
I give you a free pair of shoes.
สงสัยจะตกลงนะเห็นพูดว่าโอเค รองเท้าก็เท่ขนาดนี้ใครจะอดใจไหวในการที่จะไม่ลองใส่ อย่างเท่อะค่ะ
โอเค
โอเคเท่ใส่เกิดหมดนะครับคุณผู้ชม
รองเท้าเขาดีอะครับนอน
ครับทุกเพศทุกวัยครับวันนี้คือทาง FC เขาขอ request มาเป็นแบบสาวเนิร์ดครับ
FC ขอหรือตัวครับพี่ภูมิ
เรียบร้อยแบบขี้เขินขี้อายจิ้มลิ้ม
ครบเครื่องขนาดนี้จะหาเจอไหมเนาะ
เหมือนในแบบหนัง AV ญี่ปุ่นนะวะ
พูดจะเห็นภาพเลยพี่ภูมิ
<laughs>
มีทำภาพประกอบอีก
อยากได้แบบทรงนั้น มันเดินแบบที่สัก2 นาทีเอารองเท้าฟรีคู่
ขนาดเพื่อนกันเดินมาสองคนยังทิ้งกันเลยงานนี้
นึงได้ไหมครับเขาบอกว่าเขาขอสาวสวยๆใส่แว่นหน่อย
ไม่ใช่ความชอบส่วนตัวแน่นะพี่ภูมิ
มาพอดีเลยแบบชื่ออะไรล่ะครับ
ทำไมถึงโชคดีได้ขนาดนี้ ตาม request เป๊ะๆ
มาเดินสยามกับเพื่อนแบบนี้แฟนที่บ้านไม่หึงแย่เหรอครับ
มีการหลอกถามเรื่องแฟนอีกต่างหากร้ายกาจจริง
ก็อยู่
ๆสรุปมีแฟนแล้วพี่ภูมิผิดหวังแย่ มีแฟนแล้วถึงก็เดินหนีเลยพี่ภูมิ
วันนี้เป็นการแต่งตัวแบบวันแบบสบายๆเบาๆ
รู้ดีจริงๆเรื่องคนอื่นแฮ่หยอกหยอกหยอก
โอ้ส้นตีนมีสีสันมากเลย
ไปยุ่งอะไรกับเท้าครับพี่ภูมิ เล่นแบบนี้น้องก็เขินตายสิงานนี้
การแต่งตัวที่เห็นทุกอย่างยกเว้นรองเท้า
น้องอุตส่าห์มาถ่ายให้แซวไม่หยุดเลยงานนี้
ขอบคุณครับ
ปิดจ็อบไปได้อีกหนึ่งคนสาวสวย
นี่สัก5 นาทีได้ไหมครับเดี๋ยวพี่แจกรองเท้าให้ฟรี
พี่ภูมิเนี่ยเห็นชุดนักศึกษาไม่ได้เลย
ชื่ออะไรกันบ้างคะแนะนำตัวหน่อย
ในที่สุดน้องก็ติดกับไม่ใช่
ชื่อเมย์ค่ะ ออนค่ะ
น้องคิดดีแล้วเหรอที่มาถ่ายรองเท้าให้พี่ภูมิเนี่ย <laughs> หยอกหยอก
นี่การแต่งตัวก็คือเป็นสไตล์นิสิตนักศึกษาทั่วไปก็ได้เป็นสาวแบบลุยลุยสตรกลำลอง
โอ้อย่างเฟี้ยวครับน้องๆรองเท้าก็เท่จริงๆงานนี้ น้องสองคนน่ารักมาก บ๊ายบายจบแล้วจ้า